สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เพชรลำเพลินสุขุสุคนครับ ช่องแซ็คกี้ผีเจาะปากเพชรลำเพลินสวัสดีครับพ่อใหญ่อ้วน
เช็ค
ทำอะไรนี่
เช็ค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 ความสวยงาม
ฮะ
เช็คความสวยงาม
เจอความสวยงาม
อืม
จวดจัดมือแรง
จากหมูแรงต่อ
ขายบัตรพ่อใหญ่บัตรราคาร้อยเก้าบาท
ราคาร้อยเก้าบาท
มวนซืนโฮเซล
มวนซื้อโฮเซลหมูแรงกลุ่มเปิดให้ปิด
ปิด
กลุ่มปิดครับ
กลุ่มปิดครับ
ซอยกันนะครับเด้อ
มือแรงมีลำเลืองพร้อมพี่น้อง
ก่อนลง
กทมรอบสอง
ภาคตะวันออก ตะวันออกตะวันออก
ครับลง ลงชนรอบสองเนาะ เอาไปไง นั่น ไว้มาทางพี่ สวัสดีครับจัน
หวยครับนี่
ฮะ
หวยครับอาจารย์
บ้านข่อยเอื้อนองค์ไปจังซั่นมันผู้ใหญ่ไป
ก็ใจจริงๆนะ
บ้านข่อยเอื้อนองค์
ครับ
เฮ็ดหยังนี่ครับ
บ่เห็นบ่ครับวันนั้น
นั่งรอๆอยู่นี่นะจะเฮ็ดหยัง
อืม เกี่ยวเขาดอที่มาดิ
จะเฮ็ดหยังนั่งรอๆอยู่นี่ล่ะภูมิใจครับ
โอ้ยอย่ามารอก่อน โอ้ยไม่หยังอีก สวัสดีครับจันปั๊ม
มือเบียดครับ
มือเบียด
ตีกลองกันเลยเล่นที่บอลกันดีเล่นเบียดกันดีหน้าตาก็โอเคเจ้าเป็นตีมวยวะ
ก็เป็นอย่างเดียว
ไม่หยังครับ
มันเป็นที่แตก
โอ้มันเลี้ยงหมูอยู่แนวเดียวตัว
เป็น เราเราเฮ็ดหยังเราเฮ็ดคือเบิดเลยบ่ทันคือแนวเดียว
คือหยัง
ตาย
เฮ็ดเป็นทุกอย่างมันนี่เจ้า
ครับ
ซื้อบัตรเลยครับซื้อบัตรเนี่ย
ฮะ ขายบัตรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยเขาสิขายบัตรไหม ขายไหมจัน
นี่โลว่าสนใจเลย
ครับ ฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะครับของว่าเบิง ผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดกับเขาว่าเบิงครับมี เอฟ ซี เต่าเล่บ่เนาะครับอยู่นี่ครับ
โอ้เนาะเจ้าเล่ห์ปะนะ
ย่านเขาเต่าหนาวอยู่จังน้อยนี่
ไปมาเตะกูตะของว่าบอก เตะกับโกของปั๊บหลุด
เจ้าเล่ห์ปะนะ
เอ้า
ครับนี่ครับ
เป็นไงกันเนี่ยตัวเหรอ
มือฉมังครับมือฉมังจานดำ จานดำ
ตีบ่เป็นดอกครับมอง
เออครับบ่มีผู้ใดตีตายคนดอก
เอา
จ้า
บ่มีไผตีตายคนดอก
มึงอยากตายวะ
บ่ละ เออบ่บ่แบบมีปัญหาเลยนี่เนาะ
ไลฟ์สดบ่นี่
บ่ถ่ายคลิปครับ นอนเขาก็ตื่นบ่นี่จัน
โอเราครับโอเรา ให้ส่งมาแน่บอกเขาบอกเขาซื้อส่งมามันจะโตได้เอฟซี
มันแม่นตั้งแต่มื้อมาเล่นที่แรกคุณบ่นี่
แมนแมนไม่สักเลย
บาดคันตั้งไว้บ่แล่นก่อนคนบ่ส่งตัวนี้
คนเซอร์เซอร์คนเซอร์เซอร์ครับ
คนเซ่อ
เสื้อกับสกปรกไม่เสียระหว่างกันอยู่นี่
คำว่าเซอร์กับสกปรกมันบ่ต่างกัน
ๆอิหยังก่อน
คำว่าเซอร์กับสกปรกเนี่ยมันอยู่ข้างๆกันเลยดิ
บ่
มัน มันชี้เส้นหันไปเครื่องนึงแล้ว
ครับ
อันเสื้อเราหอมเนี่ยโอเคอยู่
อ่า
อันเสื้อเราคุยเลยรับไม่ได้ครับ
โอ้พ่อกันที่ไล่ตีสวัสดิ์เลยเหรอ
ก็ต้องมี จักเดียว
จันปั้มจันจันปั้มเฮ็ดหยังนี่
ตีกลองครับ
ครับรู้อยู่ครับ คันเป่าแช่นไปอีกอย่างหนึงเนาะ
แม่นครับมันเป่าแค่อยู่เป่าอยู่
แม่น
ไปเล่นมาเกินเลย
ว้า นี่ครับเต้าเล่
นะ
สุดยอดครับ
นะ
มือบักปวดปวดเนาะ
เป็นโรเลตเป็นโรเลตครับ
เออมือบักปวดปวด
โอ้บ่มีไฟคือเก่าเนี่ย
นี่ครับ เป็นแต่บ่ช่วงแท้จันอยู่นี่เป็นจั่งใดก่อน
คือเก่านะครับ
เจ้าชื่อหยังชื่อเสียงเรียงนามบ้างเด้
จันนุครับ
จันนุ
บ่เป็นนุแทรกหอนนี่ครับนั่น
นุหยัง
นุปอปี
ว่า
ซาลงบังปะนะ
เป่าจังไหนดูด
ตี
เออ
ปะเนี่ยโรดบ่
โอ้จักหอดดูดหอดเป่า
มันคน คนละอัน
คนละคนคนละคนคนละคน
เอาเป่าแช่นเนาะดูดก็มีเสียงออกก็เป่าออกก็มีเสียงเนาะแม่จานข่อยบ่ได้เว้าเรื่องอื่นเด้ เออคนละอัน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 
ไร้สาระ โอ้คนละอย่าง
อืม
คนละคนคนละคน
อืม อืมคนละคนคนละคนคนละคน
ใช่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 
ใช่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 
เฮ็ดหยังจานเขียนหนังสือบ่
ครับอ่านหนังสือ เรียนหนังสือไหมครับ
เขียนหนังสือไหม จันดำผู้บ่ขาวครับพี่น้อง เต้าดำ อืม <laughs> เต้าดำ
เก้าเนี่ย
เป็นไดจันมือเลี้ยงคิดว่า
คิดว่าสิเมื่อยอยู่ครับ
เอาบ่แม่นบ่จั่งซั้นคิดว่าสิม่วนบ่ซั่นเด้
ม่วนคือเก่าหั่นล่ะครับ
คือเก่าแม่นบ่ คันบ่ม่วนเด้
เข้าเบิ่งนี่แหละ
<laughs> ก็บ่ม่วนก็สมเท่านั้นแหละครับ
คันบ่ม่วนให้ทุบหำเต้าเล่บ่ มีให้ทุบบ่ล่ะวะ
ถ้าเขานี่ไปเหี่ยวนี่
คันบ่ม่วนปีหน้าเอาขึ้นไปน้ำเดียวไปอย่าง
เอารถเข็นค้ำไว้พุ่นนี่
ฮึ
เอาเขาทีมงานผี
ค้ำนี่บ่ค้ำขวางนี่บ่
บ่ค้ำแอวไว้
ว้าถึงปัวจักบาทเนี่ย
สิลบ
เอาเขาเอาเอาเขาทีมงานผีจอปาก
แม่นอยู่อยากได้เราอยู่
ก็โคตรโซกัน ลองลองเทสกันเทสเทสเทส
เฮ็ดวางไหน
ลองเทสลอง ตีกวางใส่
ไม่ยังอ่ะ
ลองลองเพลงเขาตีขึ้นมัน
ตีกวางแห้งลองค่อยๆเอา
พ่ออยู่ไป เฮ้ยจัน
เอาใจยากยากเลย
พ่ออยู่ไป
ฮะ
พ่ออยู่ไป
อยู่ใส่
อยู่นี่แหละ
นี่คือเสียงจากเวทีทำการแสดง หมอลำเพชรลำเพลิน
เออ
บ่แม่นไหม
เอาไม่แน่จันเอาไม่แน่เอาไม่แน่เอาไม่แน่เร็วๆ เอาไม่แน่
ไอ้ที่ก็บอกหมดว่า
เดี๋ยวจันจัน อันเด็กจะเข้ากันเหรอเราล่องภาคมึงนี่
เยซอนลำเพลิน
นี่คือเสียงทำการโอ้
โอ้ยเนาะ
ว่าได้เกิดกับกู
ตายแล้วตาย
นี่คือเสียงจากเวทีทำการแสดง
อืม
หมอลำเพชรลำเพลิน
เพชรลำเพื่อน
เออติ
เออคนละอันน่ะ
เกือบแล้ว
เออ
เกือบตกแล้วกู
พบกับหมอลำยอดเด็ด
เออ
เพชรสอมจอ
ลำเพื่อนโอ้ยเนาะอย่าสบายจังสันเพิ่นสิฮู้ <laughs>
ก็จะว่าเอาเอาลูกมาเอาค่ารถกลับบ้านจะว่าดิ
อืม เห็นบ่มื้อคืนนี่
อืม
<laughs>
โอ้อยากเป็นอยากเรียนตลกเนี่ยเนาะ
ไปตัวจัน
เป็นไสครับกลับบ้าน
ฮะกลับบ้านเมียนอน
อุ้มขอบคุณหลายๆ
<laughs> บ่เล่นครับจันคอยว่าจนเล่นดนตรีคือเจ้าแล้ว
นะ
ไปชูไปยูก็ปิงปิงไหมไปคู่กันไหม
ที่สุดในแปดโลกแล้ว
โอ้ยว่าตัวเอง
คู่โจ๊กไหม
ยืนข้างกันเนี่ยผู้นี้ยืนหัวเป็นเลขร้อยเลยนี่เนี่ย
หืม ยืนอยู่หัวเป็นเรียกร้อย
แม่นอันนี้ บอกว่าไป ไปเจ เออโอเค ผมบอก
เขาบ่ได้บอกกับมึง
ไปเจ้าละเจ้าละอยู่ เออเออใช่
ต้าวเล่ ความความในใจนี่ที่แรกอยากอยากเป็นอิหยัง
ในใจบอก
อืม
บ้า
จริงๆเลย ผมมักร้องเพลงกันแต่น้อยเท่านี้นะครับ
ในใจก็อยากเป็นคนนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
เอาเอาดีๆ
อีหลีครับผม
ความในใจอ่ะ
อยาก
คือบ่บ่บ่ได้คิดว่าสิเล่นดนตรีเลยแม่นบ่
บ่บ่ได้คิดว่าสิได้อยากเล่นดนตรีแต่ไหนครับแต่ว่ามักมักเสียงดนตรีนะครับมักร้องเพลงมักเสียงดนตรีมักมักม่วน
เอาจะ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 ก่อนนะจะก่อน
อืม ตอนไหนน่ะ
เอาก่อนไหนแต่ของชนะ
เอาคือม่วนเถอะวะ
บ่ทันร้องอยู่
บ่โอ้เนาะ
จำบ่ได้เด้บาน
อ่า
นั่นไม่สั่นหรอเสียวอีดี
ล่ำกันได้ตัวอาจารย์ล่ำล่ำกันได้ตัว
ลำบ่ได้ครับร้องส่วนมากร้องกับเลตีครับ
ลองแต่ว่าเลยติ
รับรองรับล่ากันได้ว่า
บ่ได้เลย
บ่ได้ยังเลย
บ่บ่ได้หัดเลย
บ่ได้เลย
อืมบ่ ก็เลย วันพ่ออยู่โรงเรียนนะครับก็น้อยหน้าตาบ่ดีคือผู้อื่นมันก็เลยว่า
ครับ
เรียนดนตรีได้อยู่แต่ว่าร้องเพลงกันหน้าตาบ่ดีแต่ว่า เสียงได้อยู่แต่หน้าตาบ่ดีก็เลยว่าโอ้เฮ็ดจังไหนเจ้าของยังสิได้อยู่ในวงการนี่กัน
อืม
สิตั้งซื้อว่างได้ปะเหนียว
ฮะ
สิตั้งซื้อของว่างได้
บ่
เทพบุตรผิวไหวดังสายลม
บู
อันอันนี้ความฝันของต้าวเล่เล่นบ่นี่
ต้าวเลยเพชรลำเพลิน
ครับ อยากเป็นนักร้องอยู่แหละครับ
อ่า
เป็นพิธีกรกับ
บินออกมาเลยบัดนี้
อยู่โรงเรียนก็เคยเป็นอยู่ครับ
ครับ ความสามารถเจ้าเก่งอีหลีครับความสามารถเจ้าสุดยอดเลย อีหลีข้อยข้อยยอมรับเจ้าเลยอีหลีเจ้าเก่งอีหลี
ว่า โอ้ยบ่เก่งดอก
เอาคือแกสิเอก
มันมันติดมันติดมาแต่น้อยเท่าใหญ่นะ
อ่ามันติดนิสัยเนาะติดนิสัยหนึ่งแล้วเว้าให้หมู่หัวเนาะ
แม่นครับ แม่นครับมัน
สองแล้วคนคนมักเรียน
แม่นผมเป็นคนจังซี่ล่ะเป็นคนกวนๆจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่มีพิษมีภัยกับผู้ใดดอก
แม่นครับเพราะว่ามันขี้เข็บกับแมงงอด
ว้ายอะไรครับเนี่ย
<laughs> เอาบ่มีพิษมีภัยเนาะ
กับมันงูกับมันงูเขียวนะบ่บ่ฮ้อนหางใหม่ดอก
เอองู เออ
บ่ว่าฮ้อนคันหางใหม่นะฮ้อน
ตอดพอคันๆนี่
อืมพ่อสะดุ้งนะ
จานเขาว่าปีนรถมา
พอสะดุ้ง
โอ้ชอบชอบอ่ะ
เมาไปฟังนี่สาระเอาสาระ
มักอีหลีมักมักมักทางนี้อีหลีครับ
สาระเพิ่นเลี้ยงปลาหยังจัน
ฮะ
เรื่องสา
นั่นที่มีปลาดุกกับปลาข้อ
สาปูนนี่
ฟิชสไลเดอร์ไหมครับ
โอ้ยฟิตสไลเดอร์ย่อมาจากหยังวะ
อืมปลาไหลครับ
โบแฉตัวเป้งป้างเถิง
อัด
ติดดุ
โอ้ย fish doctor ยังสิไหม
ฟิตด็อกเตอร์อิหยัง
มันปลาหมอ
ปลาหมอ
โอ้
เนี่ย
ย
ไอ้อีก
คือ
เอาหูเนาะกูเป็นหมอเนาะ
หมออย่างหมอถ้ำ
หมอดูด
ลิ้น ลิ้นภาษาอังกฤษว่าจั่งใดจัน
แนวเลีย แนวเลีย
ลิ้นภาษาอังกฤษว่าจั่งใด
เอาไปเรียนซะเบิดเลย มันตกปูยาวๆกว่านี้ก่อนครับมันยังหยิด ลงล็อกพอดีเลยเด้ เอา
เออตันมือเกือก
ตันแล้วตอนนี้ไปใส่มาถึงแล้ว
เอาขอบคุณครับต้าวเร
ขอบคุณครับผม
ครับผม นี่แหละครับเบื้องหลังของอาจารย์นักดนตรีเฮา คำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นอนครับ เพราะว่า ค่าใจแจ๊เพียงครับค่าใจเพียงสุดยอดเลยครับ อาจารย์นักดนตรีเฮา อ้าว
สวัสดีครับผม
เป็นไงจัน
ครับฮ้อนครับ
โอ้ย
ฮ้อน
มันเรื่องจวดบ่
จวดคือเก่าแล้วครับ
ครับฝากฝาก
มันสิจวดมันได้ก็ หมดพวกอันมอบความมอบความสุขในพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วครับผม
ว่ามวนคือเก่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ติดตามด้วยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกแรงใจครับ
ครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกินยาได้บกจกยาได้เบิดเงินทองไหลมาเทมาครับขอบคุณครับ